เดินไปันมันระวาดเดิมกาะพร้อมกระลาบเด้อหยาดน้าไเด้อดลุ่มาอนาเด้อดสุดสตาไปมัน เออกามีห <muitas> ้ <hi> <un perce than women> ่องเจ๋ส่องยูทูบเบอร์ก็มาได้เหมือนเดเออ่องของไอายังต่อาจารก์วยเพ่อนก่อนแนบ่ออะไร้าพิมขนาดขวลเตอเลารยถ้าขนาดคนมาก่องยูทูบเบอร์บ้านกุเทตบ่อเก๋อซีโนส่องยูทูบเบอร์เพื่นเพื่นมาถ่ายทำในการลอยกระทงในมือขึ้น1ิบหาคำเดินชิดเลรไลเออในมอนี่กับเเมคุต่อไปก้าสบัสดีพ่อแม่พี่น้องมอนี่ไปัรถมีวยพุ่งไปต้วืด ชิไปเป็นคู่เนาะมีคู่ในเฮานี่ชิไปทำกันเนาะสัมภาษณ์นางเอกก่อนอันนี้ก็นางเอกคนต่อไปเนาะพี่น้องเพป็นกัสชิลงลอยกระทงไปลมอยู่ที่ต้มลงที่ต้มได้นางเอกเอ้ยอันนี้ก็หมู่นางเอกพี่น้องอันนี้กันผูกลิงเกมพี่ไปเศร้าแล้วว่ามันลิงเกมพี่ไปยังม่ได้เศร้ายังม่เศร้าบ่เออนางเอกนี่นางเอกคนต่อไปพอได้ยิ่บ่คขันได้เม่นเลยได้อพี่น้องเด้อ ท่นพอได้ให้เป็นนางเอกกับเม่นในเด้อลหายเป็นหรือบ่ให้เป็นอ๋อวันนี้คืลงพุฒแทนนี่อันนี้คั่านพ right. oh, wow, ่อแม่ผ <fi> ู course, ice ้นั <Ivan diyor> ้นแหละกับผู้นี้เป็นนางเอกแทนพี่น้องผู้นี้มารี่กล้องไม่ได้เป็นพี่น้องไม่ได้เป็นเขากำลังกินโรงวัดเนาะโรงเมียนเทนออกภาษาพี่น้องเลือกไพ่น้าสองคนเป็นนางเอกเนาะสู้ผู้้นีาเป็นเสียไปเนาะเม่นมาได้เม่นมาได้พี่น้องเด้อ น,นีน่นี่นี่ขันมีปุณิย์บปุณิก็ได้นี่นากนเอกับพระเอกอยู่ร่มกันตีไก่บ่ได้ไปดิไพ่ปุณิย์น้องร้อยกระทงก่อนพี่น้องนี่เนาะไม่วาดบันเลพี่น้องบัานนี้มีเรื่องต่อไปเลยพี่น้องเลยไปเรื่องบรรยากาศกันเลยพี่น้องเป็นเป็นอะไรเป็นอะไร

บรรยากาศพี่นอกก้องกำลังกิไปกำลังไปเวีนเทียนนะตอนนี้เน,นาะผมอยี่ที่ระบาดพี่นอ้อง บบาสาวพุดแข่พี่น้องพีต้ารบู่้ชงก่อนใกได้ก็ได้อคอนาคตฮะั้งเอกคุณตอไปพี่น้องจะเกิดดด้นแต่สุดตั้งเอกวะได้เ่มหนึงได้นะแล้วนะมึงเคยจำอยู่ไหมล่ะเสีบเสียบเสียบครบ อธิทฐานอะไรพันศัพท์อธิทานอะไรพันศัพท์อ ไปกันกต่อไปผ่านไปผ่านมาอยน่นมึงนี่เนาะผันสักดะไกลยได้มือนี่เด้อแม่นักเอกพี่เนอง ไปได้ไปได้พื้นปไปเลยได้ไไเยนเ,ยเ,ยเทียน,นพี่น้องเวียนเทียนแต่ใส่ยูแต่ใส่้าคนอยู่นใส่น้าอนอนค่าขเนเื้องคนต็อยกทน้องขอนางเอกคนต่อไปพี่น้อง cho anh cho được cho the thay ta mua một gì đó mong con

เออเพราะว่าขอขมาเอบบอจ้ามาางครัเนไ่อับเี้หาวัดเนาะเอออามยมาล่ไปแล้วมันมีจักอกแต่มันมีจักแล้วมันจะไปเนาะปูเขาาน มงื้อยังแะซื้อยังซื้อน่นเหเจ้าดิโอเจ้าคิเไปเวัดทูคุมครองกับพบบนแดกแดเดินท่ายแต่ทางออกมาเรียบร้อยเออคุณจะมเฮียเอา่างเมาแล้วก็จบไม่ื้อยังเีากล้องไนซื้อยังนี่มอบและคุยช่างแบบนี้สวกในลูแต่ลาน่นคือเขาเกินหม่ไงด่ยดังเทาไรยะเดิมมันคืความสะดวกสบายคุ้มคุ้มธรร อันมากว่ายิ้นจับกล้องให้ได้อคือทางใจถึงพมฉวัตของเอาเวลาเอาลานโลกนี้ไปสูดเลือหนาญาติโยมให้เขาใจน้ำกันน้องบอกแม่ว่าที่ตามและจวนช่องไป่ะท่านบอกว่าเงินช่องก็ท่านที่ตามและโยมหมายญาติโจมเอาบทธรรมธรรมทานในญาติโจมเออทีเดินนะก็ต้องทับุญทธธรรมเพื่อนอนบนทางหนาของเฮาเน้ตทราบี่เขาเกิดมาเพื่อเกิดที่ทางมือดูได้เอาบททานชาติหนาเขาจะเกิดขึ้นยังกับหมูโยอญาติโยมเออให้เขาใจน้ำนั่น เพราะว่าอาตมากับโบได้แม่บอกว่าเอาได้เอานักทำครอบครอนอพระพุทธองค์เน,ะนทาะโนได้ตาต่อรู้ตาต่อรู้รดทุกอย่างในโลกมีอยังสุดเกิดถึงเราเพื่อจะได้เอามาสอน โรคนุษย์ของเอาเอออาตมาก็เป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาของเพื่อนคือพรพุทธเจ้าเนาะเป็นพระพุทธาแก่แก่ย่อไล่ยงอแท่พี่น้องเพื่อนว่าบุคคอยังไล่อธิษฐานบังอื่นโดนแต่ผู่ก่เป็นลูกคนลาจะเดินเพผนเนาะเป็นัช่นเดิมอาตมาก็ได้เอารับธรรมธรรตอนดุจจามเย็นมากพาพุทธมาบอกมาว่ามาเก่าคือกันทั้งเนาะเรื่องบุญบาบุญคุณโทษเป็นอะไรแต่ใดเนาะญาติโยมโบเมนวันดูบวชก็ไมอยู่แต่วันนั้นเป็นเหมาเหมา กาลานอนไปเรื่องตัแทนโดยยาเดิมต่ออใจการ์เซนเนาะจะได้ว่าอู้คือบอวอาเอาบอกโอวะทำบ้านทำบุญทำให้ดีแน่ว่าเนาะโอ้แกพาพระเจ้าทั้งหลายชิดห้อยน้อยไงชาวบ้านกุ๊กเขตลอดกาลนานเทินสาธุสาธุปฏิสุโธอานุโมทามิสาธุปล่อยลอดเด้ออธิษฐานนะเด้อบดเด้อ

เออเลกมีท่องได้่องยูทูบเบอร์กมาได้เหมือนเดเออ่องของไอหยางก็อาจารย์กล้วยคุบอกมแนกเลที่มพนาผเออลกไลท์ท่านพนผมาทางสองยูทูบเบอร์บ้านพุทธเอบาเกลซโน่่องยูทูบเบอร์ผล่มาถ่ายทำในการลอยกระทงในมือขึ้นซิบหาคำเดือนสเดลนมเออในนี้ก็เป็นวันสำคัญทางรศาสนา เพราะนั้นก็นให้พร้อมเพียงเฮียงหนากันละเด็ดเอาสิ่งได้จดสิ่งได้งามสิ่งได้ดีกับปาถนาเอานาอก็สุขสุคนพอได้มีคราะมีรัวให้ปาถนาให้ปักสมสมเย็นสิดหอยน้อยใหญ่บ้านหอยไปรได้เออยเห็นว่าน้องในน้อยอนนี้มันก็บริหน่อยเฉื่อได้โน้ยด้วยมีซิมน้ำเอ,อนี่แหละควัดว่าพุพธศาสนานี่คนเส่อว่าเรื่องของหน้า พยานาปกปักหักษาวัดวาอารามอยู่ที่น้ำแต่เทิงบกที่หกบ่หาเพียงพอดะฉะนั้นฮะจงเสือใอ้คณศิลคนทำมันจะไม่ถูกใเนาะบอมีเงินเถิดแก่มาเอาเงินแเราอ่ะไปไม่ถึงฝันผ่านไม่ได้แข่งบอลในเกม bên ngoại, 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 bên อยงน,น,นแต่เราเอาน้ำสีกันกรจุกถวายกระจุกรซื้อมาเราเมาจุกมาดีเดโอยหครับโลอืมครับโลดเล่นไปเลยวัน่จะ

เดือนกิดชรตอนนี้คือะไระ้อาหมานดกกันกเดือนมัเนานมากจน่าสพรัองกลาเบอยาดน้าเบือดด้วยด้วยนีนี้เอาทำนี้เด้อแเป็นพี่ชายไม่ไหนพลากมีดห่วงที่นี่ยังทำนี่ี่นาเ็มนี่คือมูนนางเอกเนาะพี่น้องมูนนางเอกันนี้ก็นางเอกเนาะกอด้าเด้อันนี้คือมู นักเอกแล้วเราจะ่นเะเ็นี่บ้านอื่นหลายกัตอนนี้ก็แล้วนะตอนนี้ครับกลับเนาะกลับ้งเส็จเนาะคายอยูหน่อยนึ่งไปยังไปยั้ง อันนี้กำลังติดต่อเพคนมางานรีวิวเนาะสินค้าเพื่อนขาเพิ่นไปอันนี้ผู้สาวจักบ้านได้ดอกบุจักมาถ่ายถ้ำไปสิตอนนี้กำลังหาพระเอกอยู่นออบยองกำลังหาพระเอกอยู่ใครเหได้เลรอวะนี่เพราะให้เพิ่นได้อเพ่าะพี่น้องเมนนี่เด้อร์ผ่านหมดเลยเนาะ อากาศบุเป็นใจเลยพี่น้องเอ้ยลอยกระทงปีนี้อากาศบุเป็นใจพ้นก็เริ่มหยิบนะนนกาลังแบบหลังเมื่อเลยเพราะว่าเฮาลอยกระทงแล้วเลยพี่น้องตอนนี้ก็อําลาพาจากพี่น้องเพราะว่าพ้นตกและเริ่มตกแล้วเป็นมิดเป็นหมิดเลยพี่น้องนี่เขากกําลังเสียวลาพาจาก พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายๆโชคดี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 วันออกเราบันทาร์พี่น้องโชคดีโชคดีบ๊ายบาย